สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับนัดนี้ก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณดอนสุราชนะครับถือว่าจัดคู่มวยไว้ดีมากเลยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนบอลมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 24 เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ แต่พอแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์พบกับสมานชัย TBM ยิมในพิกัด 125 ปอนด์นะครับแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์ครับ170 เซนติเมตรนักชกวัย 18 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าแก่นแก้วตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับประเภทตั้งรับจับทางนะเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงซ้ายจัดจ้านเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยส.บุญมีฤทธิ์นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนหยกมรกตวสังประภัยที่จังหวัดนครราชสีมาครับเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสมานชัย DBM ยิมครับ168 เซนติเมตรนักชกวัย 24 ปีจากจังหวัดสตูลนะครับสมานชัยก็เป็นมวยขวานะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นกันนะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งครับหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับพลิกชนะคะแนนสตางค์ทองช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ซ้ายกับขวานะเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับสดบทเก๋าเลยนะครับแก่นแก้วนี่ก็ประเภทฝีมือมวยซ้ายรุ่นน้องนะครับจากศึกสายเพชรยินดีนะประเภทตั้งรับจับทางอาวุธหลากหลายรวดเร็วนะครับในขณะที่สมานชัยนี่ก็เป็นรุ่นพี่ฝีมือครบเครื่องเช่นกันนะครับเตะดักต่อยแรงเข่าในแข็งแกร่งนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกกันในพิกัด 125 ปอนด์เท่ากันนะสดบทเก๋าเลยนะครับทัศนวิจารณ์คู่นี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบรุ่นน้องนะชอบแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์ครับประเภทจังหวะฝีมือนะอาวุธดูจัดจ้านกว่านะครับตั้งรับจับทางเตะตั้งขวางคานะครับตีต่อทีดูเร็วกว่านะครับเป็นมวยอาวุธหลากหลายนะครับ ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยถือว่าสดด้วยเป็นนัดประเดิมนัดแรกของลูกพี่นะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับดูว่าบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีนี้ดีแน่นอนนะครับเบื้องต้นชอบแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์ครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างสมานชัย TBM ยิมไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการออกชอบไปที่แก่นแก้วนะครับ คู่ที่2ครับเป็นฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ครับพบกับสตางค์ทองช5พยัคฆ์ในพิกัด125ปอนด์นะครับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ครับ167เซนติเมตร22 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับฉลามดำตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับเป็นมวยขวานะวงนอกเตะขวาต่อยขวาปั๊มตีเหนียวแน่นครับหมัดศอกแรงเป็นรุ่นพี่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนเมาคีชออาจารบุญที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่29 ตุลาคมนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสตางค์ทองช5พยัคฆ์ครับ170เซนติเมตรนักชกวัย17 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับสตางค์ทองตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยสูงยาวมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับประเภทฝีมือได้เข่าได้ได้หนุ่มได้สด เก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยช5พยัคฆ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนตวงทรัพย์สสละชีพที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะฉลามดำนี่ก็เป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงในปั้มรัดมัดตีเหนียวนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับวันนี้ก็ข้ามศึกข้ามสายมาจากเพชรยินดีเลยนะครับในขณะที่สตางค์ทองนี่ก็เป็นรุ่นน้องนะครับได้หนุ่มได้สดครับประเภทสูงยาวฝีมือได้เข่าได้ไฟล่าสุดนี่ถือว่าแจ้งเกิดได้สวยเลยนะครับเขาเจอเข่านะสำหรับมวยคู่นี้ครับเปลี่ยนคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับชกในพิกัด125 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ครับดูว่าจังหวะฝีมือวงนอกดูจัดจ้านกว่านะเตะขวาต่อยขวาหมัดสวนศอกสวนนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับเขาในก็ดูแข็งแกร่งนะครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมานะครับดูว่าแต่ละของเจ้าฉลามดำเนี่ยเขาจะเก๋ากว่านะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชกกับเจ้าเมาขีนี่ถือว่าชกไปดีมากนะครับดูนิ่งกว่านะสำหรับเจ้าฉลามดำนะครับเลยวันนี้เป็นนัดประเดิมศึกสายใหม่นะครับดูว่าน่าเสือบรรยากาศในเวทีดีแน่นอนนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเบียดมากนะไม่ห่างนะครับพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะผมยังชอบไปที่ฉลามดำสบุญมีฤทธิ์นะครับดูนิ่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องอย่างสตางค์ทองช5พยัคฆ์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับเบื้องต้นออกชอบที่ฉลามดำก่อนนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ครับพบกับเพชรจักรจันทร์ช5พยัคฆ์ในพิกัด120 ปอนด์นะครับแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ครับ172เซนติเมตร21 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าแปะยิ้มก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาสูงยาวครับประเภทดักเตะดักแทงสูงยาวเขาดีศอกคมครับประเภทฝีมือได้เปิดเกมได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนมังกรเหล็กเบิ้ลนครที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับเมื่อวันที่3พฤศจิกายนนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเพชรจักรจันทร์ช5พยัคฆ์ครับ172เซนติเมตร20 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ยอดมวยคนล่าสุดเลยนะครับประเภทฝีมือมวยซ้ายครับอาวุธจัดจ้านเตะซ้ายต่อยซ้ายกล้าแลกกล้าบวกเขาในแข็งแกร่งนะครับอาวุธมีทุกลูกนะครับเป็นมวยฟอร์มสดเลยนะมาแรงมากนะครับสำหรับเพชรจักรจันทร์ในช่วงนี้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน็อกยก2แสนเอกหนุ่มบางกะดีที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่30 ตุลาคมนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดเจอสดเลยนะแปะยิ้มเนี่ยก็ประเภทสูงยาวเขาดีนะครับเดินเสียบเดินแทงครับ เป็นมวยคนจัดนะครับวันนี้น่าจะเป็นการมาเยือนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นครั้งแรกนะครับ2ไฟหลังนี่ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยมากนะสำหรับเจ้าแปะยิ้มนะครับในขณะที่เพชรจักรจันทร์นี่ก็เป็นยอดมวยของกกทคนล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นแชมป์122 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับก็ถือว่าฟอร์มสดฟอร์มแรงเลยนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอยู่เป็นประจำนะครับก็ถือว่าคู่คีสูสีมากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับถือว่าจัดได้ดีเลยนะครับถือว่าเลือกยากเลยนะครับชกกันในพิกัด120 ปอนด์เท่ากันนะครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบแป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะดูว่าช่วงหลังนี่ดูแข็งแกร่งมากนะครับและวันนี้ลูกพี่เป็นคนจัดนะครับเป็นนัดประเดิมศึกสายใหม่ด้วยนะครับดูว่าบรรยากาศในเวทีนี้น่าจะดูดีนะครับเวท120 ปอนด์ชกตอนกลางวันนี่รู้ว่าเป็นเวทที่สบายๆเลยนะครับประเภทสูงยาวดักเตะดักเสียบดักแทงแลกกันเดือดแน่นอนนะสำหรับมวยคู่นี้ครับประเภทกล้าแลกกล้าบวกด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าผมชอบไปที่แป๊ะยิ้มนะครับผมมองว่า เพชรจักรจันทร์นี่เพิ่งคว้ายอดมวยของกทมานะครับไฟนี้เป็นที่น่าจับตามองมากนะจะกดดันหรือเปล่านะครับก็ลองดูนะสำหรับเพชรจักรจันทร์นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่แป๊ะยิ้มนะครับวันนี้น่าจะเบียดเฉือนเอาชนะเพชรจักรจันทร์ไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกรองไปที่แป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับ คู่ที่4ครับคู่ปิดท้ายรายการครับมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ครับพบกับยอดปัตภีสิงห์จตุรัสในพิกัด106 ปอนด์นะครับมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ครับ165 เซนติเมตร15 ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมิสเตอร์บีนตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าบูดุดันครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีเข่าในแข็งแกร่งครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่4 กันยายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นยอดปัตภีสิงห์จตุรัสครับ158 เซนติเมตร21 ปีจากจังหวัดยะลานะครับยอดปัตภีตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับประเภทตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวา หมัดสวนศอกสวนแรงครับอาวุธหลากหลายวงไหนก็มีไล่แขนดันแทงสู้นะครับเป็นรุ่นพี่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์จตุรัสนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับเคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเมื่อวันที่18 พฤศจิกายนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เข่ากับฝีมือนะประเภทมวยเข่าบูดุดันฟอร์มสดก็ต้องอยู่ที่มิสเตอร์บีนนะครับประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงอาวุธหลากหลายเก๋าเกมเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ยอดปัตภีนะครับก็จะชกกันในพิกัด106 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบยอดปัตภีสิงห์จตุรัสครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะชกที่นี่อยู่เป็นประจำอ่ะนะครับดูว่าความคุ้นชินในเวทีในบรรยากาศนี่จะดูดีกว่านะครับเจ้ามิสเตอร์บีนนี่เป็นรุ่นน้องครับในวัย15 ปีนะครับซึ่งเป็นมวยเข่านะวันนี้ต้องลงทุนต้องเปิดเกมอ่ะนะครับจังหวะฝีมือความเป็นมวยนี่ดูเป็นรองนะครับดูว่าไม่น่าจะพลิกนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับชอบยอดปัตภีสิงห์จตุรัสครับกระดูกมวยดีกว่าจังหวะฝีมือได้เปรียบนะครับชกที่นี่อยู่เป็นประจำครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องอย่างมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่ยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่ยอดปัตภีสิงห์จตุรัสครับจังหวะฝีมือทรงมวยสมองมวยได้เปรียบนะครับกระดูกมวยดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณดอนสุราชนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ